โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดลอง Servo Motor นะครับ โอเค ก็จะใช้แหล่งจ่ายตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ มาที่บอร์ดปรับแรงดันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะปรับไว้ที่ ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์เสียบมาที่ตรงบอร์ดนะครับ จาก สิบสอง โวลต์นะครับ เพื่อเป็นไฟเลี้ยงนะครับ โอเค แล้วก็เส้นสีน้ำตาลนะครับ เป็นลบนะครับ สีแดงเป็นบวกนะครับ กินไฟ ห้า โวลต์นะครับ จากตัวนี้นะครับผม อันนี้ใช้แหล่งจ่ายแยกนะครับ ถ้ากินไฟจากบอร์ดนะครับ บอร์ดอาจจะเสียได้นะครับ ผมแนะนำวิธีนี้นะครับ ดีที่สุดนะครับ โอเค แล้วก็สายสีส้มนะครับ ต่อไปที่ขา pin ที่ เก้า นะครับ โอเค ก็มาดูวิธีการเขียนโปรแกรมเลยนะครับ เปิดหน้าเปล่าขึ้นมานะครับ เลือกบอร์ดนะครับ เป็น Arduino Uno นะครับ แล้วก็เลือก COM port ให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นมาที่ไฟล์นะครับ เลือก Example นะครับ เลื่อนหาในส่วนของ Servo นะครับ แล้วก็เลือกของในส่วนของ Swift นะครับ อ่า ก็เปิดมานะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ โอเค ก็เปิดมาจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบโค้ดในส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกให้ดูนะครับ จะได้รู้ว่าโค้ดที่เราใช้เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ มีประมาณกี่บรรทัดนะครับ คอมเมนต์นะครับ สามารถอ่านได้นะครับ อ่านทำความเข้าใจได้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะลบหรือไม่ลบก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมลบออกให้ดูนะครับ ว่าโค้ดมันค่อนข้างสั้นนะครับ สิบหก บรรทัดนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ทำการอัปโหลดเลยนะครับ วิธีอัปโหลดนะครับ ก็มาที่ edit นะครับ เลือกอตัวนี้เลยนะฮะเอาไม่ใช่โทษที มาที่ Sketch นะครับ เลือกอัปโหลดตรงนี้นะครับ หรือว่าจะ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าก็อัปโหลดก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันอัปโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้น done uploading นะครับ อ่าจะเห็นได้ว่า servo เนี่ยหมุนแล้วนะครับ อ่าจะเห็นก้านของ servo ตรงนี้หมุนนะครับผม อันนี้ก็จะหมุนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก็ test แบบนี้นะครับสำหรับ servo ทั้ง สอง ตัวนะครับ ก็ถ้า test แบบนี้ได้ก็ถือว่าผ่านนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอน step ถัดไปนะครับ ก็คือเซนเซอร์อีก สอง ตัวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองทำ servo ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ถ้าติดปัญหายังไงก็ทักมาได้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ